สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารวิตามินชนิดเม็ดฟูตราสันไลฟ์ รูมอสพลัสสวิตไฟ มามี่โปโกแพนส์พรีเมียมเอ็กซ์ตร้าดราย อยู่ในช่วงสุดท้ายของรายการ The Red Ribbon ไฮโซโบเยอะภารกิจติดโบ ตอนนี้เรายังอยู่กันที่ร้านปาก ร้านอาหารฟิวชั่นสุด create ไม่เหมือนใคร ได้เวลาของหวานกันแล้ว แต่ละเมนูจะน่าสนใจขนาดไหนไปชมกันเลยครับ ช่วงติดโบโอชา สนับสนุนโดย น้ำหวานเข้มข้น ตรา Hell Blue Boy
โอ้โห
มา ของหวานพร้อมแล้วตรงนี้นะฮะ
นี่นอกจากความสดชื่นแค่เห็นก็หวานชื่นรื่นรมแล้วว่ะ
ครับ อันนี้
โอ้ย
จริงๆนะ
ตายละ
ภาชนะก็น่ารักมากเลยอ่ะ
น่ารักเชฟคะ
ค่อยๆเปิด
เมนูอะไรบ้างคะ
เออ
อันนี้จะเป็นพานาคอตต้าตะไคร้ครับผม
อู
เฮ้ย้ พานาคอตต้าตะไคร้เหรอ
ใช่ครับกินกับคาราเมลที่เป็น honey caramel ครับ
อืม
โอ้ย
พานาคอตต้านี่สัญชาติอะไรครับ
นี่นี่นี่
สัญชาติอิตาเลียนครับ
อิตาเลียนเนาะอ่า
เลี่ยน
แล้วก็เอามาผสมตะไคร้นี่ก็แบบ
กับตะไคร้
อ่ะ
บ้านเราเนาะ
สัญชาติไทยใช่
ให้น้อง
ขอบคุณครับ
เอามา
แต่ก็ไม่ไม่เคยเจอกับตะไคร้เลยนะ
ใช่
มันจะเป็นตะไคร้อ่อนๆครับ
อ่าได้
แล้ว ด้านบนเนี่ยครับ
เป็นคาราเมลน้ำผึ้งครับ
อื
โอ้
ม
ใช่
นี่แบมให้ครบเครื่อง
ตะไคร้ด้วยเลย
เคี้ยวเคี้ยว
ตะไคร้
นะฮะอ่าน่ารัก
ไปด้วย
เอ
จริงๆอืม
อ ให้กลิ่นมันติดให้กลิ่นมันติด
มันติดแล้ว
แต่นี่มันเหมือนไข่ตุ๋นญี่ปุ่นเหมือนกันนะเชฟนะหน้าตานี่
ครับ
<laughs> ตอนได้
อืม
หอมครับ หอมแล้วก็
ตะไคร้อ่อนๆครับ
อ่อนๆดีนะ
โอ้ย ดี ไม่แต่ต้องบอกว่าพานาคอตต้าเขาเข้มข้นละมุนนะแต่กลิ่นตะไคร้มันไม่ได้แรงจนทำลายความอร่อยอะไรเลย
ใช่ครับ
ใช่
มันเข้ากันมาก
ใช่
ใช่
โอ้บางคนจะนึกว่าแบบว่าเอ๊ะมันคนละทางหรือเปล่า
มันเข้ากันมาก
มันไปด้วยกันได้ค่ะ
texture ดีมากด้วยเลยนะฮะ
ดีมากๆดีมากๆอ่าฮะ
ไปต่อที่อันนี้
อันนี้เป็นขนมหม้อแกงครับเป็นหม้อแกงฟักทองที่ใส่มิโซะไปด้วย
อ๋อที่เราอ่านเมนูไง
ใช่
อ๋
อ่
มิโซะมันจะมี
อ
า
ความอูมามิครับแล้วก็จะมีความเค็มใช้แทนเกลือในหม้อแกง
อูมามิ
เหรอ
เฮ้ย โอ้น่าสนใจ
เออมิโซะมีเขาแล้วขาวๆด้านบนนะครับ
อ่าฮะ
เป็น คาเวียร์กะทิครับ
เป็นคาเวียร์ที่ทำจากกะทิ
ใช่ครับ
อืม
อืม
เชฟเอาความจริงเลยนะพวกดอกไม้ที่ตกแต่งเนี่ยจริงๆแล้วทานได้ไหม
ทานได้ครับอันนี้เป็นซัพพลายเออร์ที่เป็นออร์แกนิกด้วยครับ
อ่า ค่ะ
เป็นดอกพวงชมพูครับก็อยู่ตามบ้านก็กินได้ครับมีรสขมแล้วก็หวานปลายๆครับ
อ่า
อ๋อ อ่ะเดี๋ยวลองดู
อยู่ตามบ้านด้วย
ใช่ครับเป็น
นะคะ
ซัพพลายเออร์ก็คือหยิบจากที่บ้านเนี่ยแหละ
รั้วบ้านครับ
รั้วบ้าน
หนูบ้านเลยใช่ไหม
ใช่ครับแต่แต่จริงๆเขาก็เริ่มปลูกเยอะเป็นฟาร์มเพราะว่าคนใช้เยอะครับ
อุ้ยแต่ความ อ๋อ
อ่า
กินตามเชฟ
ก้าน
อืม
ว่า
มันจะขมครับกินแต่ใบๆมันดีกว่า
อ่ะโอเคนี่ถือว่าคุณยังไม่เคืองจริง
ดอกดอก
อุ้ยดอกดอกเหมือนด่าเลย
ไม่ใช่ครับกินกินตรงดอกดอกมัน
เอาตรงดอกดอก
ใช่
อ่า
โอ้ยชอบอ่ะ
อันนี้หิวหรืออะไรครับอ๋อ
<laughs> มันอร่อย
หยอก
อยาก
ไง
หยอกหยอก
ชิมอยากชิม
หยอกหยอก
เออของเซฟมันอร่อย
หยอกจะได้ไม่เครียดครับกินหวานหวาน
<laughs> หม้อแกงมิโซะนะอืม
ครับ
เออ
เฮ้ย อืม คุณนี่สุดเหมือนกันนะเนี่ย คืออาหารนัวก็นัวของหวานคุณก็อร่อยนะ โอ้ขอราคาขนมเลยค่ะ เมนูนี้กับเมนูนี้เท่าไหร่บ้าง
ร้อยยี่สิบห้ากับร้อยยี่สิบห้า
ฮะ
ไม่รู้จะ
อ๋อเหรอ
ใช่
ร้อยยี่สิบห้าบาท นี่
หม้อนี้นะร้อยยี่สิบห้าบาทนะ
หม้อนี้
ใช่แต่แต่ต้อง
ครับ
ใช่
คืนหม้อด้วยนะครับเพราะว่าราคาเต็มหม้อพันสองเก้าสิบครับ
อ่ะต้องคืน
<laughs> เออตรงหม้อพันสองโอ้โหวางแสลงด้วย <laughs> อ่าฮะ
เอาวางก็ได้ วาง วางซะแรงเลย อ๋อโอ๊ยแต่ ราคาถือว่ากับรสชาติที่เกินเกินราคานะเอาความจริงเลยเกินราคาเลยนะคะ
ดีเลย ใช่แล้วใช่ครับ
แต่นี่ มี
นั่นไงฮะพันสอง
พี่เชียร์เหมือนเหมือนโกรธอ่ะเหมือนพอบอกพอพอบอกหม้อแพงปุ๊บวางแรงเลยอ่ะ
ไปที่เมนูนี้บ้าง
เมนูนี้โอเค
อ่าอ่า
อ่า
ได้อ่ะเดี๋ยวเราปิด
ปิดไว้
อันนี้เป็น special ที่ขายถึงธันวาครับ
หรอ
อ๋อเหรอ
ใช่ครับ
นี่เมนูอะไรครับเนี่ย
อันนี้เป็นมูสพาเมซานชีสครับหวานชื่นลื่นลมกับคาเวียร์สละครับ
ค่ะ โอ
เฮ้ย
้ย
เนี่ยถามซ้ำจะเหมือนเดิมไหมเนี่ย
ไม่เหมือนครับ
เฮ้ยขออีกทีหนึ่ง
มูสพาเมซานชีสหวานชื่นลื่นลมกับสละครับผม
เออ
แต่
รอ
อันนี้คือมีความเป็นยังไงอ่ะอันนี้คือเป็นเป็นพาเมซานชีส
พาเมซาน
เป็นแครกเกอร์พาเมซานชีสครับ
เออพาเมซาน
คือจริงๆแล้ว
เอามือหยิบได้ไหมอ่ะ
หยิบได้ครับคือไอเดียมันมาจากตอนเด็กๆผมชอบกินแครกเกอร์แล้วก็แบบชงน้ำแดงกินเวลาดูการ์ตูนอะไรเงี้ยแม่ทำให้กินขน
เหรอ
โอ้โ
ม
อุ้ย
ห
ก็เลยเกิดมาเป็นแบบเมนูนี้ขึ้นมาอ๋อ
นี่
อ่าว่าไงอันนี้
ค่อยกินเดี๋ยวค่อยกิน
อืม
นี่แล้วก็มีคาเวียร์ที่ทำจากอะไร
เป็นกลิ่นสละครับผม
กลิ่นสละ
ใช่ส่วนข้างล่างจะเป็นสละจริงๆเนื้อสละจะอยู่ข้างใต้มูส
อ๋อ
อืม
นี่เห็นไหมที่ฉันแปะมานี่มาด้วย
โอ้โห
อย่างนี้เลย
เยี่ยมเลยเหมาะกับวันนี้เลยนะ
คำนี้เลยกัน บอกเอาวันนี้
สลัดยังมีกินแบ่ง
สละครับผมอันนั้น
อ๋อ
แต่เรื่องราวดราม่าทั้งหมดจบลงที่เมนูนี้เลย
ใช่
อืม
กินแล้วรู้สึกว่าความรู้สึกมันหวานชื่นรื่นรม
เออ
อืม
อ่านะคะ
มันดีอ่ะ
เพราะว่าคาเวียร์คุณเนี่ยอันเนี้ยคุณทำจากน้ำหวานเข้มข้นสละ
ใช่ครับใช่ครับ
อืม
เฮลซ์บลูบอยใช่ไหม
เออ
คุณรู้ได้ยังไงครับพี่เชียร์
เมื่อกี้กินอันนี้ไปก่อนแล้วกินมันเหมือนกันเลยคุณ
ใช่ครับผม
ใช่เลยใช่ไหม
อร่อย
เฮ้ยกินแล้วรู้สึกสดชื่นนะครับคือตัวครีมชีสเนี่ยเอามาตีเข้ากับน้ำหวานเข้มข้นตาเฮลซ์บลูบอย
สดใช่ไหม อ่า
คือเข้ากันดีมากเข้า
ครับผม
อืม
กันดีมากจริงแล้วแบบหอมกลิ่นสลัดจริงๆอ่ะ
ครับ
อืม
อืม
เพราะข้างล่างผมก็มีสละจริงๆด้วยนะ
มีเนื้อสละด้วย
ใช่ ใช่
ใช่แล้วก็มีทั้งกลิ่นเป็นน้ำหวานเข้มข้นรสกลิ่นสละแล้วก็มีสละมีชีสมีอะไรทำให้มันเข้ากัน
อ่า ผสมผสานคือจะต้องบอกอย่างนี้อย่างที่เชฟบอกแต่ต้องบอกว่าแล้วตัวคาเวียร์เนี่ยนะคะคือทำจากน้ำหวานเข้มข้นเฮลซ์บอยกลิ่นสละมันเป็นเอกลักษณ์มากแล้ว
อืม
ใช่ครับ
ทำได้ดีคือเชฟอันนี้ชมนะ
อืม
มันเข้ากันมากแล้วรสชาตินะคะคือเข้มข้นแบบว่าหอมกลิ่นน้ำหวานกินแล้วแบบสดชื่นรื่นรมอ่ะ
ครับ
เออจริงจริง
โอ้ คือครีเอทีฟมากอร่อย
บอกเลยแบมกินแล้วคือแฟนประจำเฮลบูบอยนะใครที่ดูตอนนี้เลยนะถ้ามาลองกินแบบเนี้ยคือชอบแน่นอน
อ่า โอ้โห อยากตัก
โดนแน่นอน
โดนเลยอ่ะโดนเลยคือ
อืม
ดูดูแล้วต้องรีบมากินด้วยนะเพราะว่าขายถึงสิ้นปีนี้เท่านั้น
ต้องรีบมากิน
ถึงสิ้นปีนี้เท่านั้น
นี่
ใช่
ฉะนั้นวันนี้เชื่อว่าติดโบเลยดีกว่าไหมแบม
ครับ ติดโบได้เลยครับผมแหมเจอเมนูนี้เข้าไปด้วยแล้วก็เมนูของคาวของเชฟ
ประทับใจ
แน่นอนต้องติดโบเลย
นะคะ เนาะมาอยู่นี่ค่ะคุณ
อยู่ไหนแล้วเนี่ยอ๋อ อยู่นี่
โบอยู่นี่แล้วนะคะฉะนั้นแล้ววันนี้ติดโบของเรานะคะติดโบโอชาขอติดโบให้กับร้านปาก
ใช่
ขอบคุณ
ค่ะ
นี่ให้กับเชฟปาร์คได้
ครับ
ให้เชฟปาร์คค่
เล
อ่า
ะ
นี
ผมต้องถือไว้อย่าง
โอ้
่
นี้
โห ชื่นชมนะ แล้วคือจะบอกว่าเมนูเนี่ยกินได้เรื่อยๆ
ครับ
กินกับเพื่อนยิ่งสนุก
ใช่ครับ
ใช่
เนาะแล้วก็อยู่ที่แห่งนี้เชฟคะฝากร้านได้เลย
ใช่แล้ว
ครับผม
ยังไงได้บ้าง เปิดปิด
ก็ชื่อร้านปากนะครับตอนนี้ยังปิดวันจันทร์แต่ปีหน้าจะเปิดทุกวันครับอยู่ที่คอมมอนทองหล่อสิบเจ็ดครับผม
ค่ะ
อืม
ส่วนใครที่ดูรายการวันนี้แล้วก็มาที่ร้าน
ค่ะ
รับ voucher หนึ่งพัน บาทสองรางวัลครับผม
เฮ้ย หนึ่งพันบาท
หนึ่งพันเลยเหรอ
คุณ
ใช่ครับ
แล้ว
จัน
ยี่สิบรางวัลเลยเหรอ
สองรางวัลครับ
สองรางวัลเหรอ
หรือ หรือไม่งั้นถ้าไม่งั้นมี voucher ยี่สิบบาทห้ารางวัล
เดี๋ยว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 
อ๋อรอเลย
ขอเป็น
ยี่สิบบาทนะเอา
หยอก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 ครับผม
หนึ่งพันบาทสองรางวัลดีแล้ว
หนึ่งพันบาทสองรางวัล
เออ
นะคะ
ครับผม
แต่ถ้ายี่สิบอะให้ห้าสิบรางวัลเลยดี
เฮ้ย
อ่าได้ครับ
กว่าถ้าจะได้เป็นพัน
แต่นะ
กินน้ำยังไม่พอเลยครับ
voucher เนี่ยสั่งต้องมีขั้นต่ำ
อืม
ต้องต้องทานอาหารหนึ่งแสนบาทถึงใช้
ใช่
voucher หนึ่งพันบาทได้
อ๋อ
ใช่
เออ
เออ
ไม่มีขั้นต่ำครับผม
นี
ไม่มีขั้นต่ำด้วย
ใช่
่
นี่สุด
ครับ
ต้องขนาดนี้เลยนะอ่ะ
ยอด นะคะอ่ะก็ไปเล่นที่ไหนคะ
ไปดูกันได้เล่นในแฟนเพจเลยนะฮะรายการของเราที่ขึ้นอยู่ตอนนี้เลยกติกาง่ายนิดเดียวนะฮะ
อ่า
ค่ะ
ลุ้นเป็นผู้โชคดีรับ voucher ที่เชฟ เชฟปาร์ค
เชฟปาร์ค
ใช่ครับ
<laughs> เชฟปาร์ค
เชฟปาร์คเชฟปาร์ค
เชฟปาร์คบอกเมื่อสักครู่นี้เลย
ครับผม
โอ้นะคะวันนี้ต้องขอบคุณเชฟมากๆเลย
อืม
ขอบคุณ
นะคะ
ขอบคุณมากครับ
ครับ
ขอบคุณมาก
เชฟปาร์คครับผม
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราจะจากไปแบบเปล่าๆไม่ได้
ครับ
ในเมื่อมีเมนูที่หวานชื่นรื่นรมขนาดนี้
ครับผม
ขอมอบนี่เลยค่ะเป็นกระเช้า
นี่
โอ้โหเราผมจะอ่ะถือมาปุ๊บ
จากน้ำหวานเข้มข้น Hale's Blue Boy ค่ะหวานชื่นรื่นรมนะคะอยู่คู่คนไทยมากว่า
อ่ะ ขอบคุณครับ
หกสิบ ปีเติมความหวานเพิ่มความสดชื่นทำได้หลากหลายเมนูทั้งเครื่องดื่มและขนมค่
ไปให้นะ
นี
ะ
่ มอบให้เลยนะครับ
มอบ
ขอบคุณ
เชฟ
ให้ค่ะ
ครับขอบคุณครับ
เผื่อแบบว่าโอกาสไหนที่แบบว่าอยากทำเมนูพิเศษแบบนี้
เชฟ ใช
ครับ
่
เพิ่มช่วงเวลาไปถึงปีหน้า
ผม
อ่า
ก็จัดไปเลยนะครับ
ได้ครับ
นะคะ
โอเค วันนี้ขอบคุณอีกครั้งครับ
ขอบคุณค่
ขอบคุณครับขอบคุณ
เชฟปาครับผม
ะ
ครับ
โอเคนะคะแล้วก็มาพบกับความว้าวความสนุกแบบนี้ความอิ่มอร่อยนะคะได้ทุกวันอาทิตย์นะคะทางช่องสามกดสามสิบสามค่ะกับ The Red Ribbon ไฮโซโบเยอะภารกิจติดโบวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอขอบคุณ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารวิตามินชนิดเม็ดฟูตราสันไลฟ์ พบกันวันอาทิตย์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ